ยังทะลักยังขนกลับก็ไหนๆเขาไม่เก็บภาษีทองคำแล้วนี่นะฮะโอ้โหนี่คือการขนทองคำกลับสู่สวิตเซอร์แลนด์มากที่สุดในรอบ สิบสาม ปีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ฝากทองคำที่อเมริกากันอีกต่อไปนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda อี เอ็น วัน ยนตรกรรมพรีเมียม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
ยังทะลักยังขนกลับก็ไหนๆเขาไม่เก็บภาษีทองคำแล้วนี่นะฮะโอ้โหนี่คือการขนทองคำกลับสู่สวิตเซอร์แลนด์มากที่สุดในรอบ สิบสาม ปีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ฝากทองคำที่อเมริกากันอีกต่อไปนะฮะท่านผู้ชมครับ สำนักงานศุลกากรของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องของการนำทองคำกลับเข้าสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประจำเดือนเมษายนนะครับปรากฏว่าไอ้เจ้าทองคำแท่งที่ขนกลับจากต้นทางคืออเมริกากลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์แต่จริงๆสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะฮะเป็นศูนย์กลางของการขนถ่ายเปลี่ยนผ่านทองคำที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะเพราะฉะนั้นการขนเข้าไปที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือไปฝากไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ใช่นะแต่ส่วนหนึ่งก็จะผ่านไปยังอะไรครับศูนย์กลางซื้อขายทองคำที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปก็คือลอนดอนนะครับสหราชอาณาจักรทีนี้ตัวเลขเดือนเมษายนปรากฏว่าโอ้โห ทองคำขนจากอเมริกาผ่านสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับคือเข้าที่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหกสิบสามตันในเดือนเมษายน ทำมาทำไปตัวเลขนี้นะฮะเป็นการขนทองคำจากอเมริกาเข้าสวิตเซอร์แลนด์สูงสุดในรอบ สิบสาม ปี สาม เดือนครับหรือนับตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมานะฮะ เราเคยรายงานไปแล้วว่าเดือนมีนาคมก็ไปเยอะแล้วนะฮะพอเจอเมษายนยิ่งขนกลับใหญ่เข้าอีกเป็น หกสิบสาม ตันนะฮะคิดดูสิครับว่าเดือนการที่ตัวเลขในเดือนเมษายน หกสิบสาม ตันเนี่ยเพิ่มขึ้นในจากเดือนมีนาคมถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ตัน เพราะเดือนมีนาคมก็มีการขนทองคำแท่งจากอเมริกากลับเข้าสวิตเนี่ย ยี่สิบห้าจุดห้า ตัน พอเดือนเดียวเนี่ยขึ้นมาถึง สามสิบเอ็ดจุดสามสิบเจ็ดจุดห้า จนกลายมาเป็นถึง หกสิบสาม ตันที่เป็นการนำเข้าทองคำมากที่สุดในรอบ สิบสาม ปี สาม เดือนนะฮะและในขณะเดียวกันทองคำที่ส่งออกจากสวิตเซอร์แลนด์ไปที่อเมริกา อันนี้ติดลบละลบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด ตันโอ้ สถานการณ์นี้กำลังจะบอกอะไรครับท่านผู้ชมครับ แล้วถามท่านผู้ชมครับ สี่พัน ดอลลาร์ได้เห็นสิ้นปีนี้ไหมนะฮะใครคิดว่าได้เห็น สี่พัน ดอลลาร์สิ้นปีนี่นะครับตอบเห็นถ้าใครคิดว่าไม่เห็นตอบไม่เห็นนะครับส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สี่พัน ดอลลาร์สิ้นปีนี้จะได้เห็นไหมในรูปดอลลาร์มาถึงทองคำนะฮะถ้าเห็นพิมพ์เห็นนะถ้าไม่เห็นพิมพ์ไม่เห็นนะครับให้เวลาถึงสิ้นปีนะครับ สี่พัน ดอลลาร์ทีนี้ด้วยตัวเลขของการที่ขนส่งทองคำจากอเมริกากลับเข้าสวิตมากมายจนกระทั่งเกินตั้งเนี่ยในรอบสิบกว่าปีหรือเป็นทศวรรษเนี่ยนะฮะด้วยส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าขณะนี้เนี่ย การขนทองคำกลับ ก็เนื่องด้วยจากว่าภาษีต่างตอบแทนของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของโดนัลด์ ทรัมป์นั้นไม่ได้นำเอาพวกโลหะมีค่าประเภททองคำหรือว่าอาจจะเป็นพวก อัญมณีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปถูกนับรวมอยู่ในภาษีต่างตอบแทน ซึ่งก่อนหน้านั้นทุกคนจะห่วงกังวลและพยายามขนทองคำไม่ว่าจะอยู่ในเอเชียนะครับไม่ว่าจะอยู่ในตะวันออกกลางไม่ว่าจะอยู่ในยุโรปอย่างเช่นที่รอนลอนดอนเนี่ยนะฮะเอาเข้าสู่อเมริกาหมด แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติเลยครับถ้าตรงไหนจะมีการเก็บภาษีก็จะต้องรีบขนสินค้านั่นเนี่ยไปเก็บเอาไว้ก่อนในสถานที่เขาไม่โดนเก็บภาษี และพอทุกอย่างมันเริ่มนิ่งและชัดว่าเขาไม่เก็บก็ค่อยกลับไปที่ต้นทางเดิมนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้อัตราการเร่งขนทองกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันสูงอย่างรวดเร็วอย่างมากๆและต่อเนื่องถึงสองเดือนติดต่อกันคือขณะที่เดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะ ก็สูงสุดในรอบประมาณหลายปีนะฮะแต่พอมาถึงเมษายนเนี่ยโอ้โหเกินทศวรรษเลยนะครับก็เลยทุกคนมองว่าเอออาการอย่างนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่ว่าไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีแล้วยังมีอะไรที่ทำให้คนเนี่ยแห่ขนทองคำกลับไปรวดเร็วขนาดนี้ตอนนี้ทุกคนกำลังมองนะครับว่าก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ ความไม่แน่นอนของอัตราภาษีในเรื่องของสินค้าและการแล้วก็ต่างตอบแทนผู้ประเภทสินค้าที่จับต้องได้นี่แหละมันจะส่งแรงกระแทกทางอ้อมไปยังเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนและมีผลต่อราคาทองคำในสกุลเงินของประเทศปลายทางไม่ใช่สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะฮะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เขามองกันนะครับดังนั้นตอนนี้กำลังคิดกันแล้วว่าถ้าเกิดสมมติ สงครามภาษีไม่จบ นะฮะสงครามภาษีไม่จบแล้วเกิดปัญหาเกี่ยวกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงไปราคาทองคำยังไปต่อและเมื่อเทียบเป็นในสกุลท้องถิ่นกันแล้วเนี่ยกำไรกำไรที่เกิดขึ้นจากการทำกำไรส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยนบนราคาทองคำจะเป็นเท่าไหร่นี่คือโจทย์ใหม่ที่ตอนนี้คือเขากำลังมองกันนะครับดังนั้นก็เลยมีการขนทองคำแห่กลับกันเยอะมากมายขนาดนี้ ก็ต้องดูกันต่อไปครับแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆโดนัลด์ ทรัมป์จะประกาศให้ทองคำกลับมาถูกเก็บภาษีแบบต่างตอบแทน reciprocal tariff เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะเห็นการขนทองคำแห่กลับไปในอเมริกาครั้งหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็จะปวดหัวกันน่าดูเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากเป็นงี้คือคุณทรัมป์แกก็กลับไปกลับมาอย่างน่ากลัวเหมือนกันนะฮะถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าสิ้นปีนี้เราจะได้เห็นราคาทองคำในแง่ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐในสิ้นปีนี้เห็นหรือไม่เห็นส่ง ถ้าเห็นพิมพ์เห็นถ้าไม่เห็นพิมพ์ไม่เห็นแล้วส่งมาเลยนะครับอยากรู้ครับท่านผู้ชมครับ